สวัสดีครับชื่อผมรายการ WEAREROCK ช่วงรายการพิเศษนะครับ อยู่ใน Counter Strike Global โหมด Minecraft นะครับ อยู่กับคุณสองคนนะครับ โค้ดกับ
ผมโค้ดเรเวอร์ครับ
โค้ดริเวอร์กับใครครับ
ผมคนไม่มีตัวตนครับ
อ๋อครับ
เออเขาคือโลเลดคอมเมตนะครับแปลว่าดาวหางสีแดง
ครับ แล้วไปเล่นอะไรกันครับ วันนี้เล่นอะไรกันครับ
ไป วันนี้เราจะเปิดซิงด้วยการไปเล่นกระโดดเชือกนะครับ
ไปกันแล้วแมป Minecraft ก็กว้างขวาง
ครับ วันนี้ผมจะเปิดไปนะครับ
อืม
เฮ้ยระวังกระโดดกระโดด
กระโดดแล้วครับ
เข้าไปครับแม่เราจะเล่นเล่นด้วยกันสามคนเข้าไปสิ อุ๊บ
ว้า
โอ้ทำไมกากกันจัง
พระเจ้า
เฮ้ยคิริโตะมาคิริโตะมาเพื่อนผมมา
วะ
เพื่อนผมมาแล้ว
แล้วมันก็จะปรับสมดุลหรือเปล่าวะ ไม่ปรับ
นั่น คิริโตะอย่าอย่า
ฆ่ากัน
นะครับแล้วต่อไปเราจะไปเล่นดิโก้เทคกันดีดีกว่านะครับ
คิริโตะคนไหน
อย่าทำร้ายกันโอเคบอกแล้ว ที่ตกคนไหนวะ
อันนี้คิริโตะคนนี้คนนี้คนนี้
โอเค อย่าอย่า
ไอ้ข้างบนน่ะเป็นบอทข้างบนน่ะบอทฆ่ามัน
โอ้โหดูแหลกชิบหายเลยคิโตะ ไป
นะครับเรียบร้อยแล้วคิดเลยโตตามมา ตามมาตามมามาตามมา
ไม่ได้มันพูดฟังเราหรือเปล่า
อะไรวะ ครับอุ้ยไม่เกิดอาการแหลก
เอาให้
แหลกแหลกเป็นคริโต
อุ้ย
ปิงห้องปิงห้องในก็เยอะเช่นกัน
ปิงไม่เป็นไรครับผมผมลื่นชิบหายแล้ว
อุ๊บ
โอ้ยคริโตะฆ่ามึงฆ่าเพื่อนกู เอ้ย เอ้ย
รู้สึกเกลียน รู้สึกอยากจะไปเล่นแคชวลเลยเนี่ยไป
จะเอาใหม่ไหมอัดใหม่ไหมบอกว่าอย่าฆ่ากันอ่ะ
อยากจะไปแคชวลแล้วไปเปล่า ไปยิงไงนี่วะสักตาแล้วค่อยไป
ก็
มันจะไปแล้ว
แต่ผมบอกแล้วเดินตามมา
โอ้ ไอ้นี่บอทเออฟันไปเลยเออแค่นั้นแหละ
เอาคนไม่เกิดแล้วเหรอ อย่าฆ่าอย่าฆ่าเพื่อนผมไปโค้ดเกิดเลย
ผมตายเนี่ยเกิดไม่ได้
ไงเดียฆ่าไปก่อน
ตั้งไปเลยไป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 
เรามาเล่นอะไรเก่งๆกันครับเฮ้ยม่อนม่อน ไปซุปเปอร์จัมป์ดีกว่าเร็ว
เฮ้อ
เนี่ยมีด้วยกด
มันไม่ใช่ super jump มันรูเล็ต
ลบหมดแล้ว
ซุปเปอร์จ้ามันมันอยู่ไหนวะอยู่ในนี้อยู่ในนี้
ทำไงอ่ะ อันนี้ทำไงอ่ะคืออะไรอ่ะ
รูเลตก็อาทิตย์สุ่มไง
สุ่มได้อะไรวะสุ่มไงดี
มินมานี่มานี่มินมานี่
<laughs> ต้องเล่นตรงนี้เออ soccer เฮ้ยสกอร์ยังยังอยู่อ่ะมัน
ก็ยังอยู่ไง
ไหนว่าม่อนรูไหนวะ
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออนั่นแหละเฮ้ยเลี้ยวซ้าย เออนั่นแหละ
เป็นบอลนะ
อุจโจ
มันอีกโกงดิ
ว้า
ไอ้บอลที่โกงว่ะไป
อ้าวสกอร์ไม่ขึ้น what the fuck
ตอนนี้ฝ่ายผมเนี่ยบอลแล้วออกแต่ออก
มินต้องเตะเข้าโกแดง
เฮ้ย
ผมว่า
อืมตั้งแต่เข้าโกแดง
ใช่ ได้ไหม
<laughs>
หนึ่งหนึ่งครับ
เกียนเกียนดีกว่ามินไปเตะเข้าโกแดงแล้ว
รับบอล
อ่า
ยิง ยิงโอเค
ตอนนี้ฝั่ง
อ่าดูมาดูดูสกอร์ดูสกอร์โจโจ
สามศูนย์นะครับเนี่ย
ไม่มีอะไรเล่นกันเลย
เฮ้ยมอนกันโกกันโกเร็ว
ใครอะกูอะ
อืม
อยู่ทีมเดียวกัน
อืม
แย่มากเลย
เพื่ออะไร
คำยะชิบหาย โอ้ย
เตะมาเร็ว โรลันโนนันโดเตะมาเร็ว
โรนัลโดครับโรนัลโดไม่โรนัลโดครับ
โรลันโนนโด
แล้วอีกแล้วอีกคนหายไหนเนี่ย
ผมเนี่ยคนถ่าย
คิริโตะอยู่ไหน
มันไม่ได้ออกมาแล้วบอกมันติดอยู่แล้วป่ะนะ
ที่โต ไม่ติดไม่ไม่ติดไปหามันดีกว่าไปไปเล่นแล้วบอล
มันอยู่ไหนวะนั่น เฮ้ยไปลองไปเล่นเดดรันดิ
ไปหาหมดได้เจมๆเล่นกันดีกว่าแล้วอัดคลิป
ตอนนี้ไงหมดเลยแรงยมแจม
นี่ไงปกอัดอยู่ตอนเนี้ย
มา
ไอ้ไอ้ที่ตกอยู่ไหนวะ
เออหายไหนวะนั่น
ไปหายไปไหนมาแล้ว
มาดูครับมาดูศพครับเราโอ้เจอแล้วเจอแล้วโอ้ มันอยู่เนี่ย
อ๋อมันติดมันติดอยู่มันติดอยู่ อ่าอ่า
เอา
เอาติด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 
เข้าไปกันแล้วก่อน
อ๋อ
โอ้ อ่าได้ได้ไอโตมันโดดแล้วไอโตกะ
เฮ้ย
เร็ว
โอ้
อุโจ
อ่า
โดน
<laughs> เฮ้ยติดติด
เฮ้ยกูติดติดติดยิ้มว่ะ
ตก
กูติด
ติดเฉย
อาชีพใหม่ไหม มาไปเล่นนี้กัน
เดี๋ยวไปเล่นแคชชวลกันไหม ไปยิงกันดีกว่า
ไป ขอจบคลิปไปเท่านี้ครับและถ้าชอบก็กดติดตามครับ
โอ้โหถ่ายแค่นี้ใครจะชอบวะเนี่ย
มองแป๊บ